โรงแรมรัตนโกสินทร์หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ Royal Hotel ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน ซึ่งสร้างโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และรัฐบาล และได้เปิดเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นโรงแรมใหม่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในสมัยนั้น มีห้องพักเพียง สี่สิบห้า ห้อง มีเฟอร์นิเจอร์ลวดลายกนกทองที่สวยงาม ในช่วงแรกไม่ค่อยจะมีคนมาพักสักเท่าไหร่ เพราะเป็นโรงแรมที่เกิดขึ้นในระหว่างสงครามโลก แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง รัฐบาลก็ได้ใช้โรงแรมแห่งนี้เป็นที่พักของนายทหารอังกฤษ และนายทหารอเมริกันเข้ามาพัก แต่เมื่อทหารเหล่านี้ออกไปหมด ก็เหลือแต่พวกที่ทำงานสถานทูตและพวกเศรษฐีสงครามเท่านั้น ปัจจุบันโรงแรมแห่งนี้มีแขกทั้งไทยและชาวต่างชาติเข้าพัก เพราะสถานที่สะดวกใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เช่นพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สนามหลวง โดยเป็นโรงแรมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทย เนื่องจากอยู่ติดถนนราชดำเนิน